วันนี้เราจะมาทำสมุนไพรจีนลดไขมันพอกตับกันค่ะ อันนี้เราก็จะใช้ขิงแก่นะคะ ถ้าเป็นขิงแก่นะคะ เขาก็จะมีแง่งของเขาเนี่ยออกมาเยอะมาก แล้วก็จะหนาใหญ่นะคะ แล้วก็ความเผ็ดความร้อนฤทธิ์ร้อนเขาจะเยอะกว่านะสำหรับที่จะมาทำเป็นสมุนไพรถ้ามันจะช่วยขับลมแก้ท้องอืดนะคะ ปอกออกก่อนปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพุทราจีนนี่มันก็จะมีแบบเม็ดเล็กกับเม็ดใหญ่นะคะ เวลาเรามาต้มเครื่องยาจีนของเราเนี่ยเราต้องใช้เม็ดใหญ่นะประโยชน์ของพุทราจีนก็ทำให้เลือดเนี่ย มันนิ่มแล้วก็ไหลเวียนดีไม่เกาะตัวข้นเกินไปนะคะ จะทำให้ ช่วยป้องกันนิ่วในไตของเห็ดหูช้างเนี่ยคือสมบัติพิเศษนะคะล้างสารพิษตับไม่ให้ เราก็เปิดน้ำลงไปนะคะเราก็เอาขิงของเรานะคะ ที่เราปอกไว้แล้วนะคะ ลงไปนะคะ แล้วก็ เห็ดหูช้างนะคะ แล้วก็พุทราจีนของเราจะมีเศษฝุ่นเศษอะไรนะคะ จะได้ออกไปนะคะ ก็จะใช้ไม้ตีพริกของเรานะคะบุกขิงแบบเนี้ยเพื่อให้สารของขิงอ่ะเขาออกฤทธิ์เลยนะคะนี่น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะของเรานะคะ ขิงที่เราบุกไว้แล้วนะคะ แล้วก็พุทราจีนใส่ไปนะคะ ต้มจนเดือดแบบนี้นะคะ ต้องมาเทใส่หม้อตุ๋นของเราเลยนะคะเนี่ยค่ะ เราจะใช้หม้อตุ๋นนะคะ ตุ๋นสมุนไพรจีนที่เราตุ๋นไว้หนูก็ทิ้งไว้ให้มันเย็นนะคะโดยใช้กระชอนและผ้าขาวบางนะคะ ก็จะเทลงไปนะคะ กรอกน้ำสมุนไพรจีนที่เรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สูตรสมุนไพรจีน เห็ดหูช้างลดไขมันพอกตับนะคะเราก็